ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที e-Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ฉลองเปิดร้านใหม่บ้านทองคำเยาวราชศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีมีแบบลวดลายให้เลือกมากมายทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่งน้ำหนักทองได้มาตรฐานบ้านทองคำเยาวราชยังรับซื้อทองเก่าและรับจำนำทองในราคาที่สูงอีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลยและรับงานสั่งทำทุกชนิดคิดจะซื้อทองครั้งใดนึกถึงบ้านทองคำเยาวราชคุณจะมีแต่ความพึงพอใจร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการอย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไปบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดบริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีและทางร้านยังให้บริการออมทองมีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียวบ้านทองคำเยาวราชเท่านั้นเราให้คุณได้ทุกความต้องการทองคำดีมีคุณค่าบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ก็รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก
จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีรับพระราชทานพระพลังแผ่นดินให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัดและนายอำเภอ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องโถงศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระพลังแผ่นดินเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีปลัดจังหวัดกาญจนบุรีและนายอำเภอจำนวน สิบแปด รายเข้ารับพระราชทานพระพลังแผ่นดินทั้งนี้ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สำนักพระราชวังจัดพิธีพระราชทานพระพลังแผ่นดินให้แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้แทนส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร เพื่อเชิญไปจัดพิธีรับพระราชทานพระพลังแผ่นดินให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด และนายอำเภอ ณ สถานที่จังหวัดกำหนด จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้จัดพิธีรับพระราชทานพระพลังแผ่นดินให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด และนายอำเภอ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับพระพลังแผ่นดินมีลักษณะเป็นพระเนื้อผง ทรงสามเหลี่ยม มีรูปแบบพุทธศิลป์ ด้านหน้าเป็นพระศรีศากยสิงห์ หรือพระศรีอริยเมตไตรเข้าสู่ยุคกึ่งพุทธกาล มีนาคพันพระอุระ หมายถึงทรงโปรดทั้งสามภพ ไตรภูมิ เลขเก้าหมายถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เลขสิบหมายถึง พระทศพลญาณ พญาครุฑหมายถึง ครุฑที่ดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทรงตบะบารมีอำนาจ ทำให้เกิดความสงบร่มเย็น เป็นสัญลักษณ์แห่งแผ่นดิน รูปจักรหมายถึงจัดสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์จักรี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานอาหารสุนัขให้กับจังหวัดกาญจนบุรี นำไปมอบให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์ จากที่มีรับสั่งให้ดำเนินการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายสุนัขและแมวจากอำเภอท่ามะกา ไปยังศูนย์พักพิงสัตว์ มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์ อำเภอไทรโยค วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานอาหารสุนัขให้กับจังหวัดกาญจนบุรี โดยนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เข้ารับพระราชทานอาหารสุนัข เบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ห้องมณีเมืองกาญชั้นสองศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระราชดำรัสทรงขอบใจและทรงพระราชทานอาหารสุนัขจำนวน ห้าสิบ กระสอบไปมอบให้แก่ศูนย์พักพิงสัตว์ มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์อำเภอไทรโยคตามที่มีประชาชนนำความกราบทูล ขอพระราชทานความช่วยเหลือสุนัขและแมว จึงได้มีรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการให้ความช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายสุนัขและแมวจำนวน สามสิบ ตัว จากบ้านเลขที่ สิบสองทับสอง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลท่าไม้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ไปยังศูนย์พักพิงสัตว์ มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีประชุมเตรียมการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนในช่วงฤดูฝนและเตรียมพร้อมเปิดภาคเรียน ที่ห้องประชุมควายใหญ่ชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีหน่วยงานราชการภาคเอกชน และมูลนิธิที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ในที่ประชุมได้มีการชี้แจงถึงภาพรวมโครงสร้างศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีประกอบไปด้วย ระดับนโยบาย ระดับอำนวยการ และระดับปฏิบัติงาน ซึ่งมีการตั้งศูนย์ในระดับพื้นที่แล้วในทั้ง สิบสาม อำเภอ ของจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งได้แจ้งแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดกาญจนบุรี ในสี่ข้อประกอบด้วยการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการและศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านการประชุมคณะอนุกรรมการ หก คณะ การรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางข้ามและห้ามย้อนศร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทุกเดือนถึงสิ้นปี พร้อมส่งแผนและผลการดำเนินงานให้จังหวัดทราบ และการตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ครบถ้วนแล้วเสร็จภายในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการจัดการด่านหน้าให้เข้มแข็ง นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยทางถนนของประเทศไทย ภายใต้ปฏิญญาสต็อกโฮล์ม พร้อมทั้งยังได้มีการร่วมถอดบทเรียนการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำข้อมูลมาปรับใช้ในการดูแลความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในช่วงฤดูฝน ซึ่งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว จึงต้องดูมากำหนดแนวทางการดูแลรักษาความปลอดภัยในเขตโรงเรียน ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับนักเรียนนักศึกษา เน้นย้ำมาตรการรณรงค์หยุดรถบนทางข้าม ไม่ขับรถย้อนศร และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
เกินไม่เกิน สิบเจ็ด คนขณะนี้จังหวัดกาญจนบุรีตายเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผมฝึกเพื่อความปลอดภัยด้วย การขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยถนนของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยได้ภายใต้ปฏิญญาสต็อกโฮล์มนะครับมีมีสาระสำคัญอยู่นะครับ
ไปทำงาน การเป็นเป็นเครื่องมือนะครับสำหรับ ให้ท้องถิ่นมาลงทุนตรงนี้ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวอีกประมาณนี้ ทางแยกของทางหลวงชนบททางหลวงงานขึ้นมา ถูกไหม นะครับงั้นต่อไปเนี้ยก็จะต้องถาม
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีเปิดอบรมโครงการขับเคลื่อนกลไกด้านสิ่งแวดล้อมพลังงานอาหารและน้ำณศูนย์การเรียนรู้บ้านหัวพงหมู่ที่หกตำบลวังสาลาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีพันเอกบรรเจิดจันทร์ส่งเสริมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดอบรมโครงการขับเคลื่อนกลไกด้านสิ่งแวดล้อมพลังงานอาหารและน้ำพันโทพรสวรรค์ช่างประดิษฐ์หัวหน้ากลุ่มงานประสานความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานโดยมีนายบัญชาพัฒนาวิบูลย์ผู้จัดการส่วนบริหารโรงงานวังศาลานายวิสุทธิ์วรเพียรนายกเทศมนตรีตำบลวังศาลาหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ เอส ซี จี พี โรงงานวังศาลาไทยเคนเปเปอร์ผู้อบรมเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงเพื่อให้ผู้นำชุมชนและประชาชนเข้ารับการฝึกอบรมได้เรียนรู้และความเข้าใจถ่ายทอดความรู้เทคนิควิธีการเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการประยุกต์ใช้สารสกัดจากจุลินทรีย์ชีวภาพประกอบกับกระบวนการการเรียนรู้และสามารถมีส่วนร่วมในการนำสิ่งปฏิกูลที่เหลือมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีจึงจัดอบรมโครงการขับเคลื่อนกลไกด้านสิ่งแวดล้อมพลังงานอาหารและน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ฉลองเปิดร้านใหม่บ้านทองคำเยาวราชศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีมีแบบลวดลายให้เลือกมากมายทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่งน้ำหนักทองได้มาตรฐานบ้านทองคำเยาวราชยังรับซื้อทองเก่าและรับจำนำทองในราคาที่สูงอีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลยและรับงานสั่งทำทุกชนิดคิดจะซื้อทองครั้งใดนึกถึงบ้านทองคำเยาวราชคุณจะมีแต่ความพึงพอใจร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการอย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไปบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดบริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีและทางร้านยังให้บริการออมทองมีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียวบ้านทองคำเยาวราชเท่านั้นเราให้คุณได้ทุกความต้องการทองคำดีมีคุณค่าบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก